สวัสดีค่ะพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Cooking นะคะ วันนี้เราจะมาทำไอติมง่ายๆจากโยเกิร์ตค่ะนี่นะคะ อุปกรณ์ก็จะมี น้ำเปล่าพร้อมแก้วใสค่ะ โยเกิร์ตรสที่เราชอบนะคะ ใช้มีดปลายแหลมเจาะรูข้างบนให้เท่ากับไม้ไอติมของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย ไม้ไอติมนั่นเองนะคะเราจะมาทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเอาไม้ไอติมแช่ลงไปในน้ำก่อนค่ะ นะคะ แล้วก็เอาไม้ไอติมแช่น้ำเอาไว้นะคะ ให้มันเปียกเพราะว่าพอมันเปียกมันจะดูดซับเนื้อโยเกิร์ตได้ดีค่ะนี่นะคะ แล้วเราก็ เช็ดซับๆน้ำออกนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จุ่มลงไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไอติมโยเกิร์ตไม่ยังไม่เสร็จค่ะ เราไปแช่ตู้เย็นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำเสร็จออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นโยเกิร์ตค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองแกะกันออกเลยดีกว่า แล้วก็ต้องมีน้ำด้วยนะคะ นะคะแล้วเราก็แช่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วเราก็แกะแกะตรงนี้ออกค่ะ ว้าว ออกมาแล้วค่ะ แล้วเราก็ ลูบๆน้ำนะคะ ว้าว มาเป็นก้อนเลยค่ะ นี่นะคะ มาชิมกันเลยดีกว่า อืม อันนอกมันจะดูเป็นเหมือนโยเกิร์ตนะคะ แต่ข้างในมันจะเป็นไอติมเลยค่ะ อืม เดี๋ยว เรามาลองอันต่อไปกันดีกว่านะคะ อันนี้ใช้ช้อนพลาสติกค่ะ ใช้น้ำลงไป จะได้หรือเปล่าเอ่ย อันนี้เป็นรสผลไม้รวมนะคะ ว้าว เช็ดมือก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาลองดึงกันออกดีกว่า ว้าว เป็นเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ แต่มันจะโยกเยกไปมานิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกค่ะ นะคะไอติมโยเกิร์ตของเพื่อนค่ะอันนั้นของพ่อนะคะไม่ใช่ค่ะ ชอบไอติมสตรอเบอรี่ค่ะ นี่นะคะใช้ช้อนทำก็ทำได้นะคะ แต่แค่มันจะโยกเยกไปมานิดนึงค่ะแต่เวลาเราจะวางนะคะถ้าสมมุติเราไม่มีจานแล้วก็เอาแก้วโยเกิร์ตนะคะ เสียบลงไปค่ะแล้วเวลาเรากินก็หยิบขึ้นมาค่ะนี่ค่ะไอติมง่ายๆนะคะทำ ง่ายๆแค่นั้นเองค่ะก็ได้ไอติมแล้วค่ะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้พิมพ์ไอติมด้วยนะ <laughs> นี่นะคะ ก็คือว่าเราซื้อโยเกิร์ตมาใช่ไหมคะแล้วที่เราชอบค่ะ แต่ให้มันเป็นแก้วอย่างนี้นะคะสี่เหลี่ยมทำไม่ได้นะคะแล้วก็ ถ้าสมมติเรามีไม้ไอติมแล้วก็เอาไม้ไอติมจุ่มน้ำแล้วก็เอาไปเสียบค่ะแต่ว่าใช้ไม้ใช้ เอ่อ <laughs> มีดปลายแหลมเจาะเป็นรูก่อนนะคะส่วนถ้าเราไม่มีไม้ไอติมแล้วก็เอาช้อนโยเกิร์ตนะคะเอามีดปลายแหลมเจาะค่ะแล้วก็เอาช้อนโยเกิร์ตเสียบลงไปค่ะแล้วก็เอาไปแช่เย็นเลย แล้วก็แช่น้ำดึงออกมากินเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ สำหรับสำหรับวันนี้นะคะมันขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ